ผมชอบไปไหนมาไหน ในเมืองด้วยจักรยาน สะดวกนะครับ หาที่จอดรถก็ง่าย แต่ว่าปัญหาอยู่อันหนึ่งก็คือ สักประมาณ 10 วันหรือ 15 วัน ก็ต้องสูบยางครั้งหนึ่ง นะครับ สูบยางครั้งหนึ่ง จากการที่ต้องสูบยางจักรยานบ่อยๆ ผมจึงซื้อปั๊มลมมาใช้ นะครับ วันนี้ ปั๊มลมตัวนี้ไม่หมุน ไม่หมุน ผมคาดว่านะครับผมคาดว่า ตัวนี้เสีย นะครับ ตัวนี้เสีย เนื่องจากว่า ปั๊มลมตัวนี้ มอเตอร์เขาคือนี่นะครับ มอเตอร์ของเขา คือ ถ้าเรียกเป็นชื่อเป็น ทางการเลย เขาก็จะเรียกว่า induction motor induction motor มีหลายชนิดนะครับ ทีนี้ induction motor ตัวเล็กๆแบบนี้ เขาจะสตาร์ทด้วยตัวเองไม่ได้ หมายถึงว่าเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่า เขาเป็นคนที่ยืนสองขาสองขาและสองขาเสมอกัน ไม่ยอมก้าวเท้าข้างใดข้างหนึ่งออก นะครับ ไม่ยอมก้าวเท้าข้างใดข้างหนึ่งออก พอเราเสียบปลั๊กให้ไฟฟ้าเข้ามอเตอร์ มอเตอร์ก็จะอืดอยู่อย่างนั้นนะครับ ก็จะไม่หมุน เนื่องจากว่า ข้างซ้ายก็เกี่ยงขาข้างซ้ายก็เกี่ยงข้างขวา ขาข้างขวาก็เกี่ยงข้างซ้าย เพราะฉะนั้นจึงใช้ตัวนี้นะครับ ในศัพท์ ทางวิศวกรรมเรียก capacitor capacitor จะเป็นตัวที่ หลอกล่อให้ เท้าข้างซ้ายหรือเท้าข้างขวาของมอเตอร์ก้าวออกไปก่อน นะครับ พอก้าวออกไป ก็ อีกขาหนึ่งก็ต้องก็ก้าวตามก้าวตามมอเตอร์ก็หมุนนะครับ เสร็จแล้ว ตัว capacitor ตัวนี้ อายุการใช้งานเขาไม่นาน นะครับ ไม่นาน เพราะฉะนั้น เขาจึงต้องทำแยกออกมาเป็นแบบนี้ครับ แยกออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะแกะและจะทดสอบ นะครับ ถ้าเสียท่อนนี้เดาว่าเสียนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะลอง แกะแล้วว่า จะ ทำให้เพื่อนๆเห็นว่าเวลาทดสอบจะทำยังไงนะครับ เนื่องจาก capacitor เป็น ตัวเก็บประจุไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะวัด เขา แต่ว่าผมเกรงว่าจะมีประจุไฟฟ้าค้างอยู่ข้างใน วิธีการก็คือ ผมจะ สลายประจุไฟฟ้าก่อน วิธีสลายก็คือเอาไขควงนะครับ มาแตะสองขั้วนี้เข้าด้วยกันนะครับ ให้เขาสลายไป พอดีผมมีมิเตอร์ แต่ว่ามิเตอร์เขาไม่มีสเกลที่วัดความจุของ capacitor นะครับ ผมก็เลยไม่ได้วัด ยังไม่เข้าใจเรื่องมิเตอร์นะครับ ก็แต่ว่าเดาว่าเสีย ก็เช็คกับราคานะครับเขาตัวนี้มันจะเป็น 20 ไมโครฟารัด แล้วก็ 450 โวลต์ ก็เช็คในราคาในออนไลน์ ก็ประมาณ 300 กว่าบาทนะครับ ก็ไปหาซื้อในร้านที่ลำปางก็ได้มา อันนี้คือตัวเดิมนะครับ อันนี้คือตัวเดิม อันนี้คือตัวใหม่ ไม่เหมือนกันทีเดียวนะครับ รุ่นใหม่นี่ดีกว่า เขามีที่เสียบ แต่ว่าของเดิมใช้ให้ต่อสายเอา ผมก็เลยขอให้ร้านเขาเชื่อมบัดกรีให้นะครับ แล้วก็ลองเอามาต่อ ก็เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์นะครับ ตัวสวิตช์หมายถึงว่า พอเราเปิดสวิตช์เขา ถ้าเขาขัดข้องยังไงนะครับเขาจะตัดอัตโนมัติ เป็นสวิตช์อัตโนมัติ เมื่อกี้ผมลองสตาร์ทดูทีละได้นะครับ เดี๋ยวจะลองดูให้เพื่อนเพื่อนดูอีกครั้งนะครับ ผมเปิดสวิตช์อัตโนมัตินะครับ ก็สรุปแล้วก็สำเร็จนะครับสำเร็จ ผมให้ข้อคิดเพื่อนๆที่จะทำงานด้วยตัวเองหรือที่เรียกฝรั่งเรียก DIY นะครับ DIY ก็คือ do it yourself คือทำงานด้วยตัวเราเอง สมัยนี้นะครับ ตัวผมเองผมก็ไม่ได้มีความรู้นะครับ ผมจบวิศวะมาซะเปล่า ผมจบวิศวะเครื่องกล แล้วเขาเรียนพื้นฐานมากครับ เรียนพื้นฐานจนไม่รู้เรื่องว่างานจริงคืออะไร แต่สมัยนี้มีห้องสมุดอยู่ในมือถืออยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ เปิดเรียกว่าก็เปิดอินเทอร์เน็ตเอานะครับ เปิดอินเทอร์เน็ตเอา ทีแรกผมสงสัยว่าไอตัวปั๊มตัวนี้มันคืออะไร มอเตอร์อันนี้คืออะไรนะครับ ก็ได้ความรู้ว่า มอเตอร์ตรงนี้เรียก induction motor และ induction motor มีหลายแบบ สำหรับแบบตรงนี้ ใช้ capacitor start <coughs> เสร็จแล้ว ก็ เขาก็บอกในนั้นว่าที่เสียบ่อย คือเสียตรง capacitor เนื่องจากเขาเสียบ่อยนะครับเขาเลยแยกตัว capacitor ออกมาอยู่ข้างนอกต่างหาก นะครับ เสร็จแล้วอย่างที่บอกผมก็แกะไป แล้วผมก็ไม่เป็น หมายถึงว่าวัดก็ไม่เป็น เอามิเตอร์มา ก็ ไม่วัดได้ วัด ไอโวลต์นะครับ วัดโวลต์ได้ ก็คือวัดความดันของไฟฟ้าได้ เป็นนะครับ วัดกระแสเป็น วัดความต้านทานเป็น แต่ว่า วัดความจุประจุไม่เป็น นะครับ แล้วไม่รู้ว่ามิเตอร์ต้องมีต่างหากหรือเปล่า ก็ไม่เป็นไร ก็ไปที่แล้วก็เช็คดูในออนไลน์ นะครับ ก็ราคาเอาที่ถอดออกไปเมื่อกี้นะครับ ถอดออกไปมันก็จะเขียนว่า 20 แล้วก็ UF นะครับ ผมเดาเอาว่าเขาพิมพ์ตัวไมโครไม่ได้ เขาเลยเอาตัวพิมพ์ตัว U แทน ก็น่าจะเป็น ไมโครฟารัดหมายถึงว่า ตัวนี้เป็น 20 ไมโครฟารัด แล้วก็ 450 โวลต์ ก็ไม่เข้าใจอีกนะครับ เพราะไฟที่ใช้มันแค่ 220 แต่ทำไม 450 ตรงนี้ก็ไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร ก็เอาตัวนี้ไปที่ร้าน นะครับ ก็ไปหาได้ที่เป็น 20 UF และ 450V ก็ ลองมาเปลี่ยน ทีนี้ <coughs> ก็ถามที่ร้านเข้าไปด้วยว่า ถ้าสมมุติว่าคือขั้นต่อไปถ้าเขาไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติด ก็แสดงว่านี่ข้างใดข้างนี้น่าจะเป็นปั๊มลมนะครับ ข้างนี้น่าจะเป็นมอเตอร์ ทีนี้ ก็ถามเขาว่า ถ้าจำเป็นต้องพันมอเตอร์ใหม่ สักเท่าไหร่ เขาบอก1,000 กว่าบาท พอ1,000 กว่าบาทเป็นผม ผมไม่พันใหม่แล้วครับ ผมก็คงจะกลับไป ในออนไลน์ นะครับ ถ้าสมมุติว่าถ้าทำไม่สำเร็จนะครับ ผมก็จะซื้อทั้งชุดนี้มาเลย หรือว่าเขามีเฉพาะตัวนี้ก็จะตัวนี้ หรือว่าไม่งั้นมาก็มาทั้งชุด เพราะว่าทัวปั๊มทั้งหมดเนี่ยนะครับ2,000 กว่าบาท แล้วก็ค่าพันกว่าบาทไม่คุ้มครับ ก็ถ้าเปลี่ยน capacitor แล้วไม่สำเร็จสิ่งที่ผมคิดต่อไปก็คือ ผมจะหาซื้อเฉพาะตัวนี้ทางออนไลน์ ความคิดที่ผมให้กำลังใจหรือว่าให้ประสบการณ์เพื่อนๆก็คือว่า อย่าไปกลัวมันครับ อย่าไปกลัว อย่าไปยก ถ้ายกไปให้ทั้งร้านเลย ผมคิดว่า เฉพาะตัว capacitor 350 นะครับ ค่าซ่อมคงอย่างน้อยก็500แต่ว่าคงไม่อยู่500ไม่อยู่ครับ เขาชาร์จอีก ผมว่าน่าจะ 700-800 นู่นแหละ เพราะนั้น ทีนี้ถ้าขั้นต่อไปก็หมายถึงว่าความคิดต่อไปก็คือ ถ้าสมมุติไม่สำเร็จล่ะ ซื้อมา350ไม่สำเร็จ ความคิดพื้นฐานของผมก็คือ ถ้าไม่สำเร็จก็เหมือนกับผมลงหน่วยกิต นะครับ วันนี้ผมค้นคว้าผมรู้จักว่ามอเตอร์มีกี่ชนิด กันเอาเงิน350ลงหน่วยกิตไป นะครับ แต่สำเร็จก็ดีใจครับ ก็วันนี้ ก็เล่าให้เพื่อนๆฟังเท่านี้นะครับสำเร็จครับ